อีหยัง <laughs> อีหยังพี่จินจ้า พี่จินจ๋าอะไร เดี๋ยวเล้งไปขับให้ครับ คุณหมอว่าซั่นเล้งบอกสิไปขับให้แล้วจังใด พี่มาดามบอกให้กำลังใจใบมอนบอกให้กำลังใจใบมอนบ่สู้พี่ตินแล้วแม่นบ่เฮาสิลงแล้วเด้ทุกคนมันครบชั่วโมงแล้ว ทุกคน everyone Vietnam people here from 66 64 and oh so many people from Vietnam people oh from Vietnam thank you so much everyone and Thai people also so cute and nice คุณเธออย่าเอาหน้าผากไม่ไกลหลายแสบตาว่าซั่น เว้าไปอะมีน้อยๆอยู่หน้าผากเฮาน่ะบ่สู้คนอื่นเดะ จั่งใดเร่ง ไปบ่อนให้กำลังใจมาสิทธิศักดิ์บอกซ่อมเบิ่งอยู่เด้อว่าซั่นรักเธอมากกว่าใครว่าซั่นเอ้าจั่งใดเลยพี่นุสรณ์เจ้า มาปางบอกรักเธอมากกว่าใคร ช่วยผมด้วยค่ะพิงกี้ เมื่อกี้มี2 เซนเจอฟันขบ ฟันขบพิงกี้หายไป1 เซนว่าซั่น เว้าไปจังใดพี่ตินมาเดี่ยวชลบุรีไหมมาเดี่ยว มาเดี่ยว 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 มามามาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวชลบุรีไหมพี่ติน จะไปเที่ยวชลบุรีบอใบมอนถามเร็วๆน้องใบมอนชวนแล้วเร็วๆ พี่นุสรณ์บอกสวัสดีครับคุณหมอโซฟีมารักษาหัวใจให้ผมหน่อยครับประสานเพิ่นเว้าเบาๆเด้อมีผู้สาวอยู่นะ <laughs> จะไปไหนครับประสานสิทธิศักดิ์บอกจะลงแล้วเดี๋ยวสิทธิศักดิ์จังได พี่น้อยบอก bye bye ไปแล้วประสานขอบคุณหลายๆพี่น้อยจ้า love you love you พี่น้อยจ้าเดี๋ยวพี่น้อยไปคืนร้องเพลงอีกบ่จังใดพี่น้อยขอบคุณหลายๆพี่น้อยจ้า ใส่หน่อยเธอซ้ำฝาบ้าน <laughs> เว่าไป เว่าไปเร่งเว่าเป็นตะยานแต่ พอเธอใบหม่อนไม่เคยได้ไปอ่ะชลบุรีอ่ะยั่วตลอดว่าซั่น ใบหม่อนก็ยั่วแล้วตลอดแล้วอยากไปชลบุรีแล้วก็บ่ได้ไปว่าซั่น พี่น้อยบอก bye bye ทุกคนนะคะว่าซั่นขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อยจ้า พี่ตีนเล้งให้ยืมที่เติมลมว่าซั่น <laughs> ปั่นจักรยานตีเล้ง จังใดเล้ง พี่พิงค์อยากเจ็บจริงๆใช่ไหมคะดีเลยค่ะหนูอยากได้ยินเสียงน้องของพี่พิงค์อยู่พอดี เอาจังใดจังใดเจน่า พี่ตินมาผมมีแฟนแล้ว ครับใบหมอนถ้าไปชลบุรีไปกับแฟนได้ปะแล้วไปเจอใบหมอน <laughs> ฮ่าฮ่าว่าสั่นสู่เขาก่อนนะใบหมอนเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวนะพี่พิงค์เคยไปจุดๆๆกับพี่ ริน รินรินด้วยเหรอบอบอเจน่า เอากาวยูฮู ยูฮู มาให้พี่ก็พอตีเล้ง เอากาวยูฮูมา กับพอดีแล้วเล้งว่าสั่นจากพี่ติน ไปกับแฟนเหรอเฮ้อเราโดดเดี่ยวอีกแล้วว่าสั่นจากใบมอน ใบมอนอย่าไปสู่เขาเจ้าบอกมาเดี๋ยวนี้มันนาห้องเดี๋ยวนี้ใบมอนเร็ว ซ้ำฟ้าบ้านกะตะมุตะมิว่าสั่น แม่นติพี่นุสรไปแล้วบ๊ายบายพี่นุสรไปแล้วทุกคน ขอบคุณหลายๆพี่นุสรเจ้า love you เจ้า แล้วเขาก็ไปแล้ว ทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ไม่โดดเดี่ยวใบหม่อน เดี๋ยวเราสามคนทำกิจกรรมกันนะ ใบหม่อนฮ่าฮ่าสั่น <laughs> ที่ซ้ำใบหม่อนบ่เอาใบหม่อนบ่เอาใบหม่อนบ่มัก โอเคป่ะพี่ติน ใช้ของเขา67พอดีเลย แต่พี่พิงค์ไม่ต้องกลัว โอเค โอเค ได้เลยเจนา พี่ตินจะเอากาวที่จะดึงดาวเหรอครับวสันพี่จะดึงดาวเหรอเอากาววสันมาปางบอกบ๊ายบายบ๊ายบายพี่นุสรเจ้าวสันพี่มาดามบอกฟังอยู่วสันกลัวหาไม่เจอพี่ติน <laughs> แมนแมนใบหมอนกลัวหาไม่เจอแน่นอน พี่ก็รักน้องมาปางมากเหมือนกันครับวสันโอเคได้เลย พี่มาดามบอกไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายเด้อวสันเอามาดึงกล้วยเหรอครับ เล้งฮ่าวสันปาดเธอวสันบ๊ายบายแล้วทุกคน โอเค ขอบคุณมากนะคะทุกคน Thank you so much and xin chào xin chào เวียดนาม Thank you so much ありがとうございますโอเค Love you ทุกคน รักน้องมะปรางบ๊ายบายจ้าวสันจากพี่นุสอนเด้อไปแล้วนะทุกคนขอบคุณทุกคนมาก Thank you so much everyone in here from Vietnam, Thai and how to say, I don't know, Thai, Vietnam today. บ๊ายบายค่ะบ๊ายมอน Love you my young sister ขอบคุณทุกคนนะคะ ไปแล้วเด้อありがとうございます Thank you so much ขอบคุณหลายๆ and xin chào xin chào xin chào โอเคบ๊ายบายทุกคนขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วย